สวัสดีค่ะแจ๊กกะลีนกับ TV POOL Headline News ค่ะ มาดูข่าวของพี่เอ ศุภชัยกันดีกว่าค่ะ วันก่อนค่ะ แอบแวะไปเชียร์ดูคอนเสิร์ตน้องกันเดอะสตาร์เขาบอกว่าเป็นเด็กปั้นสร้างมากับมือเลยละค่ะ วันนี้มาเชียร์น้องชายหนึ่งคน
ใช่ไม่ใช่น้องชายน้องกันเดอะสไตล์เนี่ยครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ตั้งใจจะมาดูอะไรเป็นพิเศษพี่เอ
ก็คือแบบว่าปลื้มน้องกันตั้งแต่ตอนประกวดอยู่แล้ว ก็เชียร์มาตลอด แล้วก็วันนี้ก็เหมือนกับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาจัดคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยครับก็พี่เอเหมือนที่บอกว่าสนิทกับญาติผู้ใหญ่ของน้องกันนะครับผมก็เลยต้องมาเชียร์ซะหน่อยครับแล้วก็มีอาชึงด้วยเนี่ยครับเป็นแฟนคลับอาชึงเพราะว่าสนิทกับพี่อีทเพชรดาเนี่ยครับก็เลยแอบเอาดอกไม้ไว้อาชึงด้วยฝากไปให้พี่อีทนะครับเป็นดอกกุหลาบสีชมพู
ค่ะอาจรินใช่ไหมคะ
ใช่ครับอาชรินทร์นันทนาครครับผม
โอ้โหนะคะ นอกจากมีพี่บอยถกลเกียรติก็ยังมีพี่เอ ศุภชัยที่คอยปั้นน้องกันด้วย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นพี่เอและก็น้องกันนะคะ ช่วงนี้แจ๊กกะลีนลาไปแล้วล่ะค่ะ เจอกันช่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ